เมลีฟาร์มสวัสดีจ้าเมลีฟาร์มสวัสดีจ้ามีใครสนใจอยากได้ควายน้อย มีใครสนใจอยากได้สายพัฒนาควายน้อย แต่ว่าเขามันเป็นแบบนี้ทุกคน แต่ว่าเป็นสายพัฒนานะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ110นะคะ110นิดๆ110บวกนะ อายุ7-8เดือน อายุ7-8เดือนนะทุกคน ใครสนใจตัวนี้นะคะ 0832690169 ลูกค้าจ๋าสายพันธุ์พัฒนา เขาก็จะแบบ เขาเรียกอย่างเขาหลูบๆเขาเยียงๆเขาหลวย เขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ ถ้าเขาขึ้นมาปกติน้องก็จะราคาสูงนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์พัฒนานะคะ เจ้าของเดิมเลี้ยงไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็จะผอมหน่อยนิดนึง ใครสนใจตัวนี้นะคะ 39,500 บาท 39,500 บาทตัวเดียวแม่ค้าก็ขายเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกลแม่ค้าส่งคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือเสียค่าขนส่งเอาเองจ้ะพี่น้องจ้าอยู่ไกลก็เสียหน่อยอยู่ไกลก็เสียหลายนะคะ แม่ค้าอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี แต่ถ้าอยู่เขตใกล้เคียงจากแม่กับแม่ค้า ระยะทาง 100 กิโลแม่ค้าส่งให้ฟรีนะคะ แม่ค้าอยู่อำเภอตะการเด้อถนนตะการพนาใครจะเข้ามาดูใครจะเข้ามาชมก็แนะนำให้โทรมาหาแม่ค้าก่อนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่ค้าไม่อนุญาตถ้าแม่ค้าไม่ได้อยู่บ้านแม่ค้าไม่อนุญาตให้เข้าฟาร์มนะคะ สูงประมาณ110บวกลูกค้าจ๋าตัวนี้สูงประมาณ110บวกอายุประมาณ7-8เดือน7-8เดือนนะลูกค้านะ แข้งขาใหญ่หน้าตาดีนะคะ แข้งขาใหญ่หน้าตาดี เกิดจากแม่พันธุ์สวยนะคะ39,500 บาท 39,500 บาทจ้า สำหรับวันนี้แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าจ้า